สวัสดียามบ่ายแก่ๆครับมิตรรักแฟนเพลงครับ กลับมาพบกับงานประจำ ทำที่บ้านหรือ work from home อีกแวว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  เมื่อเช้ากลับจากโรงพยาบาลก็เข้าไปที่สวน เก็บมาได้7 กิโลครึ่งก็กำลังแปรรูป น่าจะได้สัก6 กิโลในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับทรัพย์รับตังค์มาใช้จ่ายประจำวัน 6 กิโลโลละ30ก็ พรุ่งนี้มีเกณฑ์จะรับ180 บาท แม้จะไม่มาก <laughs> พอยังชีพ ในยามนี้นะครับ งานอะไรก็ได้ที่เป็นงานสุจริต อย่ารังเกียจงานทุกชนิดที่เป็นงานสุจริต แต่ว่ามีเกียรตินะครับแม้ว่าจะได้รายได้ไม่มาก ทำแล้วก็มีความสุข อย่างที่บอกได้สองเด้งเด้งหนึ่งได้สุขภาพ การออกกำลังกายนี่คุณหมอบอกว่า ดีมากๆทำให้อายุยืน ผมก็เลยต้องเชื่อคุณหมอ ออกกำลังกายพอประมาณ อย่างที่บอก ชีวิตช่วงท้ายๆมีอยู่สองอย่างที่ต้องทำคือ อนุรักษ์ พืชผักพื้นบ้านของเรา กับอนุรักษ์เพลงเก่า เพื่อให้อยู่ ชั่วลูกชั่วหลานต่อไปสืบทอดต่อไปนะครับ ก็คือทำสามอย่าง งานที่ต้องทำก็คือแปรรูปมะรุมเก็บมะรุมส่งมะรุมขายตลาดแม่ค้า งานที่สอง ก็ต้องร้องเพลงแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ <laughs> ส่งมาในเฟซ งานที่สามก็คือต้องไปพบคุณหมอตามนัด เรียกว่าสามรายการช่วงท้าย ที่ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ ไม่ทำอาจตุยได้ <laughs> แม่ค้าบอกว่าลุงอย่าเลิกนะ ถ้าเลิกแล้วอาจตุยได้ <laughs> ผมไม่เลิกหรอก ไหนก็ร้อนเงินอยู่ ทำแล้วขายได้ก็มีความสุข แต่เลิกทำไมแม่ค้าก็ บอก ลุงนี่ ไม่รู้จะเอาเงินทองไปไว้ที่ไหน คือเขามองว่าเรานี่รวยจริงไม่รวยหรอกครับ พอมีพอกิน ที่ทำนี่ก็เพื่อสุขภาพ ด้วยแล้วก็เพื่อเงินด้วยสองตัวนี่นะครับ ทำไปนะครับเยี่ยมช่วงท้ายๆของชีวิต ก็อยากจะฝากเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันนะครับ ท่านสวอย่านั่งนั่งนอนนอนนะครับสุขภาพจะเสื่อมถอย หาอะไรมาทำอย่างผมนี่ปลูกมะรุมเก็บมาแปรรูปส่งตลาดเพลินๆในวันๆ เย็นก็ร้องเพลง ส่งไปแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลง เช้าก็มารวมไปส่ง รับตังมาซื้อของซื้ออะไรกินนะครับโอเคนะครับ <laughs> รีบแปรรูปเพิ่งได้3 กิโลนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้สัก5 กิโลส่งตลาดโอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ